สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านด้วยผมทู Ready Channel วันนี้ผมจะมาเล่น เบสบอลครับ แล้วก็เอา แอร์ดี้ login คุณ login แล้วโอเคครับ ก็มีห้องว่างอยู่พอเดี๋ยวก็จะ ออกดิ โอเค ออกก่อนโอเค ในเมื่อมันไม่ออกใช่ไหมครับ เราก็รอให้มันเข้ากันหมดก่อน โอเคมาผมอยู่ทีมส้มนะครับ ไหนส้มมีหนึ่งคน
ของหาย
สองคน เคมีอยู่สองคนนะครับ ทีมส้ม แล้วก็รวมผมด้วยสาม ซึ่งแมป ซึ่งเบสบอลที่ผมโคตรชำนาญนะครับ ขออภัยในการแบบตกเขียวตายนะ เพราะว่าเนื่องจาก ไอ้ตกเขียวตายนี่มันเรื่อง ปกติดี
เฮ้ยคนนั้นนี่หว่า
เว้ย นี่มัน ด่านนี้นี่หว่าไม่ใช่จำได้ไหม ด่านบออะโกบักอะ จริงๆมันจะมีกล่องแถวๆนี้นี่ ได้ก่อนได้ก่อน ก็ไม่มีใครกันเตียงเลย ผมก็ชอบ สำหรับใครที่ชอบเล่นกินเตียงนะครับ ผมนี่อยากแบนได้นะจะได้แบบอะไรนะ ไม่ชอบไอ้พวกกินเตียง เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ใช่ทิ้ง IP ไว้ใต้คลิปแล้วก็พอร์ตไม่ต้องเปลี่ยนอะ ไอ้สตีฟฟังเหล็กฟาร์มเหล็กอีก โอ้ยลำบาก แต่นี้แนะนำให้คุณสร้างหนาๆเพราะว่ามันชอบทุบกันนะครับ โดยเฉพาะข้างบนนี่แหละ โอเคฟาร์มไป ถ้าเกิดผมมี stream สดผมถ่ายสดไปตั้งนานแล้ว ถ้าเกิดใครอยากฟังรหัสเซิร์ฟก็ จดไว้นะ bw.lbsg.net นะครับ ผมพูดแค่รอบเดียว ฮึบฮึบฮึบ วาง ชึบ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 โอ้สีเรายังไม่ไปตรงกลางเลย พยายามให้ต่อสองทางนะครับมันจะได้สนุกในการ นี้น่ะ โอเคหมดแล้วเพื่อนรับหน้าที่ต่อสิ โอ้สามพอดี เกาะเหล็กก่อนดีกว่านะครับเกาะสำคัญกว่า โอเคก็ใส่เลย เฮ้ยเอาจริงเหรอเพื่อน
UROP
โอเคครับก็ ค้าไปเรื่อยนั่นแหละ เดี๋ยวผมเอาดาบ แล้วก็ที่ขุด ไม้ก่อน สตีฟฟาร์มเหล็กอยู่ได้ เห็นไหมสตีฟ อะไรมืออะไรมอรอนะครับ เอ้ยของกลับมาแล้ว เฮ้ยโดนเตียงโดน บ้าเอ้ย ตีมันแล้ว มันเนียนเห็นไหม โอเคผมชอบเก็บไอ้พวกนี้นะพวกกินเตียงเนี่ย เฮ้ยจีมันนะเห็นไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน ตีมัน ติดมุมดิติดมุม มาดิมาดิโอเคตกไปหนึ่ง ทางหมดนั้นแหละเพื่อนมันจะได้เข้ามาค่อยได้ ก็นั่นนะครับพวกชอบกินเตียงนะครับสำหรับใครที่เห็นไปแล้ว นี่คือแบบพวกชอบกินเตียงไงรู้จักปะ พวกชอบกินเตียงแบบจะชอบปูราคาปูนขี้ขี้ขี้ ใส่เกาะ ก็ แบบนี้ครับผมก็ชำนาญนะครับ ชำนาญเลยชำนาญเรื่องตกไง โอเค แป๊บเก็บเหล็กก่อน เพื่อนมาไม่ต้องขึ้นนะอปัจชเยอปติเถเถนาอปัจจยะ โถโถนีอปัจจเยอปติเถเถนา ไม่ตกตายยังได้ไว้ เธอ แลกของไปงั้นๆ คิดถึงฉันไหม เมื่อสองโอเคครับสำหรับด่านนี้จะมีบั๊กอยู่นิดนึง สีอะไรไปวะ อย่าบอกว่าสีเราไป โอเคแดง ส่วนแดงนี่จะกลายเป็นฟาร์มนะครับ มีถนนตั้งแต่เมื่อไหร่เพื่อน โอเค มันก็เปิดศึกอย่าไปเพื่อนเดี๋ยววันบุก ฝ่ามาดิ ฝ่ามาดิ อุดดิอุด อุดดิครับรออะไร โอเคนะก็คือผู้ชอบกินเตียงอีกคน แล้วมันก็ตกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพอร์เพิลไปอีกหนึ่ง ความกินเตียงเราเปล่า ต่อไปนี้ถ้าเกิดเหลือ2ทีมสุดท้ายครับ มันก็จะเปิดศึกระหว่างสีเขียวกับสี <laughs> ดู โอเคตอนนี้เรารู้แค่ว่าสีเขียวกำลังสร้าง เราต้องรอให้สีเขียวนะกำจัดให้หมดก่อนแล้วค่อยไปฟาร์ม สีแดงเราน่าจะไปฟาร์มได้อยู่นะแต่ต่อเมื่อสีเขียวมาแล้ว เราก็จะใช้ของให้หยิบประโยชน์มาจาก ตัง ทุย เกาะกันไปลึกงั้นๆนะครับ ให้มันต่อมาได้อะ ถ้าเกิดผมกลับต้องขออภัยด้วยเนื่องจากผม เรียกว่าไงผมทีมอ่ะมันเกิดจากความเล่นดีเล่นใจเป็นทีมเข้าใจไหม ฝั่งนู้นไม่มีฮานูอ่ะ โอเค มามันก็เข้ายากหน่อยนะครับ2ขออีกอันนึงดิ โอเคไปที่สีไหนก่อน อีกอันนี้ผมไปบุกแหละ โอเคมา พร้อม สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำเลย คืออะไรนะ โอ้ แม่ งูได้ดาบเหล็กด้วย อ้าวแล้วกูขึ้นไงวะ โอเคสำหรับทริคนะครับขึ้นไม่ได้ไปก็ไม่ได้ เพื่อนฉันขอยืมทางหน่อยนะ เงอะไม่เป็นไรตามสบายสิใครจะว่าล่ะ เพื่อนแต่เราต้องอุดตรงนี้ให้ดีหน่อยวะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาได้นะทางนี้เราทางตัน โอเคไม่มีอาหาร เดี๋ยวผมหิวแป๊บนึงกินก่อน ตอนนี้ครับสีที่จะเป็นไปได้สูงว่ามันจะ เฮ้ยสีเขียวมาสีเขียวมาสีเขียวมา สีเขียวแม่งมากันเต็มเลยชิบหาย โดดมาดิ โอ้ย บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว ตกยังดีกว่าอีก ปุ๊บ เฮ้ยเพื่อนแลกบล็อกกันหน่อยมันอยู่บนหัวแล้วน่ะ เพื่อน เพื่อนเร็วๆมันอยู่บนหัวน่ะ เพื่อนเราติดอะ ปึ๊บโอเคมา อ๋อมันตายแล้วเหรอ ผมนี่เรียบลากบล็อกก่อนเลย สีเขียวโหดสีเขียวโหด โอเคมาพร้อมแล้วนะครับ เป็นไปได้สูงมันอาจจะบุกทางข้างบน สีส้มเราไปแล้วเฮ้ยสีมา ดุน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 ปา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  ปาซาดิเจ อัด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  ชึบ โยไฟไออุนจิปะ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  โอเคมาก็ตายอยู่ดีนะ โอเคตอนนี้รู้แค่ว่าสีมีสีกำลังจะเล่นงานเรานะคือสี เฮ้ยเอาเหล็กมาก่อนอย่าพึ่ง ก็ สำหรับเกร็ดน้อยๆน้อยๆสำหรับผม เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย กล่อง นะครับ ใช้กันได้ มามันยกแก๊งมาดิสีม่วงน่ะไม่กลัวเว้ย กินไปกิน เก็บเหล็กต่อ สีม่วงเขาเรียกว่าพังแล้วนะครับ ยิงมันเลยพวกแล้วค่อยไปฟาร์มสีม่วง ตุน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 ป้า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  เพื่อน เราฉันขอโทษเพื่อนมันก็ตก ตกตกไหมโอ้ไม่ตก คนบ้านเดียวกันมาเกิด ฉันขอโทษเพื่อนที่ฉันทำผิดไปหน่อย ทำผิดนั่นแหละ ต้องหาทางกลับเองด้วย สีนู้นก็ฟาร์มได้แต่ขี้เกียจไป เพื่อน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 กันก่อนดิโอ้ เดี๋ยวมันมาครับ โอเคมาแล้วมาแล้วไปสีอื่นกันบ่อยจัง เอ้ยเปิดรูอีกแล้ว เปิดรูใครวะ เอ้าเปิดรูเหรอ รู้ไม่รู้เลยมัด <laughs> หิวหิวหิว สีเราก็ จะเปิดศึก เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่อีก อะไรอะไรอะไร อะไรเหรอ มาทำไมครับ มาก็ไร้ประโยชน์อะ สีเราได้ทำการกันอย่างดี ไม่ต้องกลัวแล้วครับต่อเมื่อมันจะต่ออ้อม ต่อกันมาเต็มเลยเนี่ยเป็นอะไร ดูดิมีอะไร โอเคเดี๋ยวเราจะทำ Ender Pearl Ender พรวนพรวนอะไรพรวนดิน เปิดทางให้เขาเพื่อ What the fuck เร็วเร็ว ฟกฟกฟกเร็ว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  เห็นไหมนะมันมาแล้ว เดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะครับผมก็ใช้ อันนี้คืออะไรผมขี้เกียจตอบนะครับ คืออะไรเขาเรียกว่าไงอะ ปาใส่คนแล้วเราจะวาร์ปไปหาคนนั้นนะครับ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการชิงคู่แข่ง มาดิ เอาบวบ อือหือปลดปล่อย โอเคครับ ตีตีตี มันตีไม่ได้ โอเค ตกไป สีม่วงเป็นไงบ้าง โอเคครับ มีการเกิดขึ้น กูกูลู โมริโคโก โมริโมริโกโกโกโร โมริโคโกโร โมริ โคโกโร โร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  โม ริโคโกโรโมโคโกโรโมอะไรโคโกโร โอเคต่อไปนะครับก็ เป็นปืนปืนปีปืน ตกโลกบ่อยจังคือลาลา ปีมันกันเตียงแบบไหนอะอยากรู้ สาม หนึ่ง อุ้ยอุ้ยเกือบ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  ปีปุ๊บปีปุ๊บปีปุ๊บปี กินของให้พร้อมก่อน อ้าวอ้าวอ้าว ตืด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  ตืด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  อบรมจริยา อยู่ในศีลธรรมอันดี ปาไปแล้ว โอ้ยไม่โดน ไปต่อไปต่อ เฮ้ยมอง อานิซาโรซา มิช อิสุกะอิสุกะ โอ ซันยาโต โอคุชิ ตีเลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว อะไร เปียว เปียว แพ้นั่นเอง ทีมแดงนะครับ โอเคครับขอจบรายการไว้เพียง